เที่ยวสามนาทีในวันนี้จะพูดเรื่องของสุนทรภู่และความเชื่อแปลกๆที่ทำให้รู้สึกว่าอีหยังวะของคนไทย อย่างแรกสุนทรภู่ไม่ได้เป่าปี่ คนเป่านั่นพระอภัยมณี ซึ่งเป็นเรื่องแต่งของสุนทรภู่อีกทีหนึ่ง และเรื่องที่ว่านี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอก จนทำให้เขาได้รับฉายาว่าเชคสเปียร์เมืองไทย สำหรับคนที่ไม่รู้วิลเลียมเชคสเปียร์คือกวีและนักเขียนบทละครจากประเทศอังกฤษ มีผลงานที่โดดเด่นอย่างโรมิโอแอนด์จูเลียตและเขาคนนี้เกิดเมื่อปีคศหนึ่งห้าหกสี่ ส่วนสุนทรภู่เกิดเมื่อปีคศหนึ่งเจ็ดแปดหก ทั้งสองคนนี้เกิดห่างกันถึง สองร้อยยี่สิบสอง ปี ในขณะที่คนหนึ่งตายไปแล้วอีกคนนึงยังไม่ทันได้เกิดด้วยซ้ำ หรือว่าจริงๆแล้วสุนทรภู่จะคือเชคสเปียร์กลับชาติมาเกิดกันนะ และยังมีอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งที่ว่าสุนทรภู่คือคนระยอง ซึ่งถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปโดยดูจากหลักฐานหรือบันทึกที่มีอยู่ เราจะพบว่าจริงๆแล้วสุนทรภู่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่กรุงเทพ ถึงแม้ในสมัยนั้นจะยังไม่มีกรุงเทพก็ตาม ถ้าอย่างนั้นแล้วความเชื่อนี้มาจากไหน คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ ลองคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะมาดูเฉลยต่อจากนี้ครับ จากนิราศหรือหนึ่งในบันทึกของสุนทรภู่มีบทหนึ่งที่มีใจความสำคัญกล่าวเอาไว้ว่าตัวของสุนทรภู่จะต้องออกเดินทางไปที่จังหวัดระยองเพื่อจะไปหาพ่อ ซึ่งไม่ได้มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำว่าพ่อของสุนทรภู่เป็นคนระยอง อาจจะแค่ว่าช่วงเวลานั้นบังเอิญว่าพ่อของสุนทรภู่พักอยู่ที่จังหวัดระยอง และตัวของสุนทรภู่ก็แค่บังเอิญแวะไปที่จังหวัดนั้นเฉยๆทำให้คนทึกทักกันไปเองว่าพ่อของสุนทรภู่น่าจะเป็นคนระยอง และตัวของสุนทรภู่ก็น่าจะเป็นคนระยองด้วยเหมือนกัน เมื่อกาลเวลาผ่านไปก็เริ่มมีรูปปั้นของสุนทรภู่หรือแม้กระทั่งรูปปั้นของตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีผุดขึ้นมาทั่วจังหวัดระยองเต็มไปหมดเลย คนก็เลยยิ่งทึกทักกันไปใหญ่ เข้าใจว่าสุนทรภู่ต้องเป็นคนระยองแน่ๆ เพราะว่ามีรูปปั้นเหล่านี้อยู่ทั่วทั้งจังหวัดระยองเลย
ที่เกาะตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ด้วย อันที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอเค เรื่องนั้นพอเข้าใจได้ แต่ว่าเรื่องที่ไม่เข้าใจเลยเนี่ย คือเรื่องนี้ ในขณะที่เรารู้ว่าผีเสื้อสมุทรเป็นหนึ่งในตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณี เรารู้แม้กระทั่งชื่อคนแต่งว่าใครคือคนแต่งเรื่องนี้ มันเป็นเหมือนนิทานที่คนไทยแทบจะทุกคนรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ทั้งอย่างนั้นกลับมีการไหว้ขอพรจากรูปปั้นที่มาจากนิทานที่เรารู้ทั้งรู้ว่ามันคือเรื่องแต่ง นี่เป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถทำความเข้าใจได้จริงๆ ว่าเรามาไกลถึงขนาดนี้ได้ยังไง เดี๋ยวอะไรนะ มันมีร่างทรงผีเสื้อสมุทรด้วยเหรอ หากคุณชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ ผมฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ